โอ้นี่จังสวัสดีนะคะ เราตอนนี้เราอยู่กับมาร์ทใหม่นะคะ น้องชื่อมิกนะคะ น้องนิสัยนะคะ น้องก็เงียบๆนะ น้องก็แบบเงียบๆไม่ค่อยคุยกับใครนะคะ มานี้ก็เปลี่ยนตามม้ากับน้องในชีวิตจริงนะคะ ที่เป็นน้องในชีวิตจริง แต่ว่าเป็นพี่ในแบบในนี้ล่ะค่ะ ที่เราเป็นครอบครัวกันนะคะ น้องชื่อมิกนะคะ แล้วก็นิสัยน้องก็ชอบอยู่เงียบๆเนาะที่บอกไปแล้วนะ น้องอายุ 5 ขวบน้องอายุ11 ปีนั่นแหละค่ะ ก็อยู่แล้วนะคะน้องชอบกอดตุ๊กตากระต่ายน้องมากเลยนะคะ นี่ค่ะน้องก็ตุ๊กตากระต่ายอยู่ตรงนี้เลยเนาะเดี๋ยวนี่นะคะ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ไม่ต้องสนนะคะ อาจจะเป็นเสียงแจ้งเตือนหรือว่าเสียง คนที่อยู่ในบ้านเรานะคะ ก็จบแค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย